DPO นะคะหรือ Data Protection Officer เจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่เรามีการบังคับใช้กฎหมาย PDPA ทีนี้หนูเลยอยากรู้ว่ากฎหมายเขาได้บังคับไหมคะว่าทุกองค์กรจะต้องมีเจ้าหน้าที่นี้ทำงานอยู่
เอาอย่างแรกก่อนกฎหมายไม่ได้บังคับว่าทุกองค์กรทุกบริษัทต้องมีแต่กฎหมายให้หลักเกณฑ์มาว่าองค์กรไหนบ้างที่ต้องมีโดยที่องค์กรที่ต้องมีเนี่ยจะต้องอยู่ในเกณฑ์3ข้อนี้ข้อ1เป็นหน่วยงานรัฐรัฐวิสาหกิจตามที่กฎหมายจะได้ประกาศต่อไปดังนั้นองค์กรเอกชนทั่วไปก็ไม่เข้าเงื่อนไขนี้ละเพราะต้องเป็นหน่วยงานรัฐรัฐวิสาหกิจซึ่งเขาจะได้ประกาศต่อไปว่าอันไหนบ้างอันที่2คือหน่วยงานที่มีกิจกรรมหลักของบริษัทหรือของงานนั้นๆน่ะเป็นการกำกับแล้วก็ประมวลผลข้อมูลอ่อนไหวเป็นจำนวนมากข้อมูลอ่อนไหวอ่ะเช่นข้อมูลสุขภาพเป็นข้อมูลอ่อนไหวน้องพลอยคิดว่าธุรกิจประเภทไหนที่ประมวลข้อมูลอ่อนไหวจำนวนมาก
โรงพยาบาล
ถูกต้องอย่างเช่นโรงพยาบาลประกันภัย คลินิกเสริมความงามซึ่งมีข้อมูลอ่อนไหวเยอะอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็จะต้องมี DPO ส่วนอันที่3ก็คือว่าข้อมูลอ่อนไหวไม่อ่อนไหวไม่รู้แหละแต่ว่ามีการเก็บข้อมูลเป็นจำนวนมากแล้วก็มีการนำมาประมวลผลอยู่เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นการเก็บรวบรวมใช้เปิดเผยอยู่เรื่อยๆแบบนี้
จ๊อบบีเคเคนี่ก็มีเรซูเม่เยอะนะคะก็เก็บ
เรซูเม่มีทั้งข้อมูลอ่อนไหวและก็ทั่วไปซึ่งก็ควรจะต้องมีตามหลักการ
ข้อมูลด้วย ทำแล้ว
ควรจะต้องมี
ตอนนี้ก็คือมีพวกหนังสือเอกสารขอความยินยอมในเว็บไซต์เรียบร้อยแต่ก็ควรจะต้องมี DPO เช่นเดียวกัน
จริงๆเราต้องดูว่าเราเข้าหลักเกณฑ์หรือเปล่าเราจะใช้คำว่าควรไม่ได้นะเพราะว่าถ้าเราเข้าหลักเกณฑ์แล้วเราต้องมีเพราะผลของการไม่มีคือค่าปรับสูงสุด1
ค่ะ อ่า
ล้านบาท
อุ้ย 1 ล้านบาท
แต่ก็มีคนถามพี่เหมือนกันนะว่าอันนี้เหมือนหม้อแกงเหมือนกันเนาะ
ขอโทษอันนี้แบบว่าชีสเค้กหน้าไหม้นะ
อ๋อเหรอถ้าจะบอกว่าควรอ่ะไม่ได้สมมุติว่าพี่เป็นองค์กรเล็กๆไม่ได้กำกับข้อมูลอะไรอ่อนไหวมากมายและเป็นการใช้สิทธิ์ตามกฎหมายเป็นข้อยกเว้นอยู่แล้วแต่พี่อยากมีก็มีได้เขาไม่ได้ห้ามแต่ถ้าอย่างของพลอยอ่ะมันเยอะแล้วพอประมวลผลบ่อยๆมันต้องมีเพราะถ้าไม่มีมันมีค่าปรับไงการมี
ต้อง
DPO เนี่ยไม่ใช่ว่าเราตั้งขึ้นมาเพราะเราไปกลัวค่าปรับสูงสุดล้านบาทแต่เราตั้งขึ้นมาเพื่อให้ DPO เขาทำหน้าที่ไงในการกำกับดูแลข้อมูลในการตรวจสอบในการติดต่อกับตัวเจ้าของข้อมูลติดต่อเมื่อเกิดเหตุการณ์ละเมิดข้อมูลไปติดต่อกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องระงับหรือว่าติดต่อประสานงานพวกนี้ดูแลสัญญาดูแลอะไรเงี้ยก็เกี่ยวข้องหมดก็ควรจะต้องมีไม่ใช่เพราะกลัวโทษแต่ควรจะต้องมีเพื่อให้งานการรักษาข้อมูลส่วนบุคคลมันเป็นไปได้ด้วยดี
DPO ก็จะมาดูแลรักษาในส่วนงานที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลส่วนบุคคลทั้งหมดเลย
ใช่
แล้วทีนี้ก็แปลว่าคนที่เขาทำหน้าที่เป็น DPO ก็คือเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลทั้งเป็นข้อมูลทั่วไปแล้วก็ข้อมูลอ่อนไหวได้ทุกอย่างเลยเหรอคะภายในองค์กร
จริงๆเขามีสิทธิ์ที่จะรู้นะ DPO ก็จะเป็นคนในองค์กรก็ได้นอกองค์กรก็ได้แต่ทีนี้การเซ็นเพื่อความสบายใจเนี่ยด้วยกฎหมายมันก็บอกอยู่แล้วว่าไม่ว่าจะเป็น Data Controller หรือ Data Processor ถ้าเอาข้อมูลที่ตัวเองได้รับมาไปใช้มันมีโทษและนั่นรวมถึง DPO ด้วยองค์กรใช้ DPO เซ็นไว้ก่อนก็ได้เพื่อความสบายใจมันไม่ได้มีข้อห้ามอะค่ะจริงๆ DPO เหนื่อยนะเดี๋ยวนี้เงินเดือน DPO นี่แบบเป็นแสนนะ
อุ้ย อุ้ย
ไปสอบสิ
อุ้ย บอกกลางรายการเหรอพี่ฝ้าย
พี่ไม่บอกก็ search เจอ ไป search ดิของเวลาหางานเดี๋ยวนี้ก็จะเห็นแบบ rate เงินเดือน DPO ก็จะแบบ 70,000 80,000 ถึงแสน เพราะว่าหน้าที่เขามันเยอะนะน้องพลอยคิดดูว่าเจ้าของข้อมูลเขามีสิทธิ์อะมีสิทธิ์ในการขอสำเนา ขอให้ลบ ขอให้ระงับการใช้ขอให้เปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลงข้อมูล
ถอนความยินยอมโทรหา DPO
อุ้ย
เหนื่อยไหมให้เขาไปเถอะ
แสดงว่าอย่างนั้นเงินเดือนไม่เยอะแหละคือสมน้ำสมเนื้อเขาแหละ
<laughs> แต่บางองค์กรเขาก็จะตั้งแผนกนี้ขึ้นมาเลย อย่างเพื่อนพี่เนี่ยเป็น DPO ขององค์กรมหาชนแห่งหนึ่งซึ่งที่ตอนแรกว่าจะชวนมาด้วยกัน แต่ว่าเพื่อนไม่ว่างก็คือมันค่อนข้างองค์กรค่อนข้างใหญ่เขาตั้งแผนกมาเลย
ค่ะ นั่นแหละ ก็ที่ไม่ว่างก็เพราะอย่างนี้ไง
ใช่
แล้วทีนี้ถ้าองค์กรเนี่ยอยากจะมี DPO มันมีหลักเกณฑ์ยังไงบ้างที่พี่ฝ้ายบอกต้องไปสอบมันนอกจากสอบแล้วมันมียังไงอีกต้องจบนิติศาสตร์รัฐศาสตร์ไหมหรือยังไง
อ๋อ No คือ DPO เนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยพอคนที่เขาแบบเหมือน concern เรื่อง PDPA ก็อยากให้องค์กรตัวเองมี DPO ก็เป็นคำถามแบบที่พลอยถามพี่แหละว่าเฮ้ยแล้วเราต้องมีไหมใครจะเป็น DPO ดีเอาคนเนี้ยเป็น HR มาเป็น DPO ด้วยได้ปะหรือว่าเอา IT ควบ2ตำแหน่งมาเลยเป็น DPO ด้วยเอากฎหมายเป็น DPO ด้วยคำตอบคือทำได้ทั้งหมดกฎหมายไม่ได้ห้ามอะไรเลยกฎหมายบอกให้ว่าองค์กรเนี่ยควรจะต้องมี DPO DPO ทำหน้าที่อะไรกำกับดูแลข้อมูลนะคะแจ้งต่อเจ้าของข้อมูลแจ้งต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเมื่อมีการละเมิดข้อมูลทำการยุติปัญหาหรือว่าให้คำอธิบายกับบุคคลที่เกี่ยวข้องเข้ามาร้องเรียนหรือสอบถามทั้งหมดแต่เขาไม่ได้บอกเลยว่า DPO ต้องจบอะไรเพียงแต่ DPO ต้องเข้าใจกฎหมายฉบับนี้สื่อสารได้แล้วก็เข้าใจดังนั้น DPO จะจบนิติก็ได้นิเทศก็ได้ IT ก็ได้จบอะไรก็ได้แต่ต้องเข้าใจกฎหมายฉบับนี้ที่สำคัญนะคะเมื่อกี้บอกไปแล้วนะว่าเงินเดือน DPO เท่าไหร่ DPO ไม่ต้องมี license นะอย่างหมอก็ต้องมีใบอนุญาตใช่ป่ะ
เหมือนชี้ทางตอนนี้เริ่มรู้สึกอยากจะมีอีกอาชีพหนึ่งนะคะ
ก็ลองไปสอบได้ค่ะแต่ DPO เนี่ยปัจจุบันเนี้ย
แต่ก็ต้องเก่งจริงๆนะหนูว่า
พี่ว่าทุกคนเริ่มได้ อย่างบางคนที่บอกว่า
ค่ะ
อุ้ยองค์กรไม่ยอมจ้าง DPO ใหม่ เราทำ HR มาควบให้เราเป็น DPO เลยเนี่ย เหนื่อยนะ แต่พี่จะบอกว่าเนี่ยทุกขลาภนะ ทุกขลาภเพราะองค์กรส่งเขาไปเรียนใช่ป่ะเขากลับมาเนี่ยงานเขาเยอะขึ้น แต่หมายความว่าเขาได้ลองสนามแล้วนะ ได้ซ้อมมือละ การที่เขาจะ move ไปองค์กรไหนหรืออะไรก็ตามก็จะบอกว่าฉันเนี่ยคือ
นั่นแหละ
DPO ขององค์กรนี้ พี่ว่าภาษีมันก็เยอะแล้วเราเคย implement จริงๆอ่ะและที่สำคัญในกฎหมายไม่ได้บอกว่าการไปสอบเนี่ยอย่างพี่เรียนนิติจะเป็นทนายก็ต้องไปสอบกับสภาทนายถูกไหมคะวิศวกรก็ต้องไปสอบสถาปนิกพยาบาลคุณหมอก็ต้องไปสอบแต่ DPO เนี่ยยังไม่ได้มีหน่วยงานที่บอกว่าต้องไปสอบกับกระทรวงทบวงอะไรอันเนี้ยไม่มีแต่ก็จะมีหน่วยงานที่เขาจัดและเทียบเคียงมาจากกฎหมาย GDPR ของต่างประเทศตอนนี้คนก็ไหลไปเทียบหน่วยกิตกันพี่ก็ไปนะคะทุกคนก็พยายามจะไปเรียนกะว่าถ้าเกิดมีกฎหมายรองรับออกมาเรามีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วทุกคนก็อยากเป็น
ค่ะ
DPO เหมือนกันเห็นเงินเดือนแล้วพี่ก็อยากนะจ้างได้จ้างได้เป็นทนายแล้วเป็น DPO ด้วยก็ได้
ถ้างั้นนิดนึงเมื่อกี้จากที่พี่ฝ้ายพูดมาว่าอาจจะเป็น DPO IT หรือเป็น DPO ของฝ่าย HR เองงั้นแสดงว่าในองค์กรหนึ่งอาจจะมี DPO หลายคนได้
ได้มากกว่าคนก็ได้ น้องพลอยต้องแยกเรื่องคณะทำงานกับ DPO ก่อน ถ้าเกิด DPO มันก็บางองค์กรจะมีคนเดียวก็ได้ แต่เขาไม่ได้ห้ามไง กฎหมายไม่ได้ห้าม จะมีช่วยกันหลายๆคนก็ได้
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดว่าทางด้าน HR คนนี้รู้ข้อมูลเยอะ เอาไว้ตอบลูกจ้าง คนมาสมัครงาน ให้เขาเป็น DPO ด้วยก็ได้ IT เป็น DPO ด้วยก็ได้ ไม่ได้ผิดไม่มีข้อห้าม หนึ่งองค์กรมีมากกว่ามี DPO มากกว่าหนึ่งคนก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ก็พี่ก็จะไม่ค่อยเห็นใครเอาทุกฝ่ายมาเป็น DPO นะ แต่พี่จะเห็นว่าหยิบทุกฝ่ายมาเป็นคณะทำงาน เพื่อทำหลักเกณฑ์มาตรฐานการจัดเก็บข้อมูล เรื่องของการออก privacy notice เรื่องของการทำ ROPA อันนี้จะต้องเอาของทุกแผนกมา แต่ DPO จริงๆก็อาจจะไม่ทุกแผนกเพราะว่างานก็เยอะอยู่แล้วอะค่ะ งาน DPO อีกก็เยอะอาจจะต้องคุยว่าใครอยากจะเป็นและให้ค่าตอบแทนเขาเพิ่ม ใครรับตำแหน่งควบก็ลองไปขอดูนะคะ องค์กรส่วนใหญ่ให้นะ มันเหนื่อยจริงน้องพลอย
ค่ะ
DPO อะ
แล้วทีนี้ถ้าองค์กรเล็กเขาอาจจะมีงบประมาณไม่เพียงพอแต่ว่าก็กลัวว่าเราจะทำธุรกิจแบบอะไรที่มันผิดกฎหมาย PPA เขาก็อยากมี DPO อะค่ะพี่ฝ้ายมีคำแนะนำยังไงบ้างเพราะว่า
เมื่อกี้ที่น้องพลอยถามว่าองค์กรเล็กใช่ไหมมันไม่ได้เกี่ยวกับไซส์มันเกี่ยวกับว่าเขาเข้าประเภท3ประเภทนั่นหรือเปล่า
ที่เราบอกไป
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นองค์กรที่เล็กแต่ดันเข้าเงื่อนไขข้อใดข้อหนึ่งที่จะต้องมี DPO พี่ก็แนะนำว่าก็ต้องเรียนรู้ต้องส่งไปเรียนส่งพนักงานที่มีอยู่ไปเรียนเพราะว่าถ้าจ้างใหม่เนี่ยค่ะด้วยอย่างที่พี่บอกอะ
งบประมาณ ใช่เรางบประมาณ
DPO อะเฉพาะการไปเรียนหลักสูตร DPO เนี่ยไม่ถูกเลยน้องพลอยเพราะว่ามันเป็นกฎหมายที่เราเอามาจากต่างประเทศอย่างพี่เนี่ยไปเรียนมาพี่ก็เห็นช่วงแรกๆทุกคนก็ไปเรียนหมดเฉพาะคอร์สแต่ละคอร์สที่แบบเฮ้ยคอร์สตรงนี้ดีเจ้านายส่งไปเรียนเพื่อเราจะกลับมาเป็น DPO ก็ลงทุนกันเป็นแสนต่อหนึ่งคนเพื่อจะเป็น DPO ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าถ้าเกิดใครคิดว่าเฮ้ยเราไม่มีทุนที่จะส่งเขาไปเรียนตอนนี้ที่ทางสคสหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาทำสื่อออกมาเยอะนะเราสามารถไปเรียนรู้ได้หลายๆอันฟรีด้วยถ้าเกิดว่าองค์กรขนาดเล็กไม่มีทุนก็อาจจะไม่ต้องจ้างแต่ก็ต้องมีพนักงานที่มีความพร้อมสักคนหนึ่งเข้าไปเรียนรู้สื่อพวกนี้เพราะมันมีให้ฟรีด้วย
ทีนี้หนูอยากรู้ว่าองค์กรที่เขาเข้า3ข้อเมื่อกี้ค่ะคือคุณต้องมี DPO แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีแบบอย่างชัดเจนไม่ได้มีคนที่แบบว่ามีความรู้ด้าน DPO อย่างชัดเจนในองค์กร มันจะมีถึงขั้นคนเข้าไปตรวจสอบเลยไหมคะตอนนี้
คือตอนนี้ถ้าองค์กรน้องพลอยต้องมี
มีไหม
DPO ใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าน้องพลอยรู้อยู่ในใจว่าคนนี้เป็น DPO นะ DPO คนนั้นน่ะต้องไปแจ้งชื่อที่สคส.ขึ้นทะเบียน
อ๋อ ทีนี้องค์กรไหนไม่มีทั้งที่คุณต้องมีแล้วมันไม่มีการแจ้งชื่อ
ก็อาจจะเพียงแต่ว่าตอนนี้เราก็ต้องเข้าใจว่าบางคนก็กฎหมายมีไว้ก็เหมือนแบบขู่อะทุกวันนี้ไม่เห็นมีการจับเลยเดี๋ยวรอดูเดือนหน้านะเดี๋ยวรอดูเดือนหน้านะเพราะว่าตอนนี้
อุ๊ย
implement เต็มที่แล้ว
อย่าชะล่าใจนะจ๊ะ
คือตอนนี้ตั้งแต่มีการประกาศกฎหมายฉบับนี้มาการร้องเรียนมีค่อนข้างเยอะ1จากคู่แข่ง2จากผู้ไม่หวังดีทางธุรกิจหรือว่าจากลูกจ้างที่ออกไปแล้วมีหมดนะคะแต่ว่าเจ้าพนักงานเนี่ยมีอยู่แค่เนี้ย หน่วยงานรัฐอะแต่เรื่องที่ร้องเรียนมีแค่นี้เขาก็จะต้องมีหลักเกณฑ์การกรองเรื่องออกไปแต่ถ้าสมมุติว่าบริษัทที่เข้าหลักเกณฑ์เมื่อกี้ว่าจะต้องมีแล้วไม่มีไม่ได้ไปลงชื่อขึ้นทะเบียนอะไรไม่ได้ไปลงชื่ออะไรกับใครไว้เลยถ้ามีคนร้องเรียนก็อาจจะถูกเรียกตรวจสอบว่าทำไมไม่มีจะสามารถจัดให้มีได้ไหมอาจจะมีการเตือนแล้วบอกว่าไปจัดให้มีนะถ้าไม่จัดให้มีภายในเท่านั้นเท่านี้เดี๋ยวอาจจะมีการปรับก็เป็นได้อันนี้ไม่ได้บอกว่าต้องมีการเตือนนะขึ้นอยู่กับดุลพินิจเขาด้วย
อาจจะด้วย
ขึ้นอยู่กับดุลพินิจด้วยเพราะว่ามันเป็นบทลงโทษนะคะก็เหมือนแบบที่พี่บอกว่าอาจจะเป็นการเตือนเนี่ยต้องบอกก่อนว่ากฎหมายไม่ได้บอกนะว่าต้องเตือนก่อนกฎหมายมันมีโทษปรับเลยแต่พี่กำลังมองว่าด้วยความที่มัน implement ใหม่องค์กรหลายองค์กรเพราะที่น้องพลอยบอกเมื่อกี้คือองค์กรเล็กถูกไหมถ้าเล็กเนี่ยเจ้าหน้าที่เห็นแล้วอุ้ยองค์กรเนี้ยประมวลผลข้อมูลที่เป็น
เล็กๆค่ะ
sensitive จริงๆอะแต่พนักงานทั้งหมดเนี่ยมีอยู่10คนลูกค้าก็มีไม่ได้เยอะแต่มันก็เป็นการประมวล sensitive นี่เขาอาจจะเตือนก่อนก็ได้เพราะว่าถ้าองค์กรขนาดเล็กจะเอาที่ไหนมาจ่ายค่าปรับเขาอาจจะเตือนก่อนก็ได้แต่มันก็ไม่ได้มีกฎหมายบอกว่าลำดับขั้นต้องเตือนก่อนค่อยปรับไม่มีดังนั้น ทำซะมีซะ
โอเคค่ะถ้างั้นก็อย่าชะล่าใจนะคะถ้าอ่งค์กรของคุณต้องมีเข้า3ข้อนั้นอยากให้ไปเรียนรู้นะคะถ้าตอนนี้เรางบประมาณแบบไม่ค่อยมีหรือว่าถ้าใครมีงบอยู่แล้วก็ไม่ควรจะละเลยในเรื่องนี้ค่ะ
ใช อืม
DPO ค่ะและครั้งหน้านะคะจะมีรอเคลียร์เรื่องอะไรอีกบ้างอย่าลืมติดตามชมด้วยนะคะ